สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยฉันรักฤดูหนาว สาระที่ควรรู้นะคะ หนึ่ง อากาศหนาวรอบตัว สอง เครื่องแต่งกายในฤดูหนาว สาม การดูแลตนเองในฤดูหนาวค่ะ สี่ โรคที่เกิดในฤดูหนาว ห้า ผักและผลไม้ในฤดูหนาวค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้เรื่องอากาศหนาวรอบตัวค่ะ เราลองสังเกตดูนะคะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว อยู่ในช่วงฤดูหนาวนั่นเองค่ะ เรามาเรียนรู้กันนะคะว่าอากาศหนาวรอบตัวของเราเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ฤดูหนาวหรือเหมันตะฤดูค่ะ เป็นฤดูกาลที่มีอุณหภูมิต่ำที่สุดในรอบปี ซึ่งฤดูหนาวนะคะจะเริ่มต้นประมาณกลางเดือนตุลาคม ถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ในฤดูหนาวนะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นมาอย่างเฉื่อยชา และจะตกก่อนเวลาอันควร ทำให้กลางคืนนะคะ มีเวลายาวนานกว่าฤดูกาลอื่นๆค่ะ ฤดูหนาวนะคะจะมีอากาศเย็น มีหมอกในตอนเช้า มีน้ำค้างในตอนกลางคืน และช่วงเช้านะคะ สังเกตได้จากบนยอดใบไม้ หรือดอกไม้ จะมีเกล็ดน้ำอยู่บนนั้นค่ะ ช่วงฤดูหนาวนะคะ จะเป็นช่วงที่นิยมในการท่องเที่ยวบริเวณแถบที่สูงและภูเขา เช่น เที่ยวชมทิวทัศน์บนดอยต่างๆค่ะ ชมอุทยานพันไม้ดอกไม้ฤดูหนาว เที่ยวชมทะเลหมอกท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นค่ะ หากมีอุณหภูมิต่ำมากๆนะคะ เราก็จะมีโอกาสได้ชมแม่คะนิ้ง หรือน้ำค้างแข็งอีกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับความรู้เกี่ยวกับอากาศหนาวที่อยู่รอบตัวเรา ในฤดูหนาวนะคะที่มีอากาศหนาวเย็น ย่อมส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเรา ดังนั้นเด็กๆควรดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้มีความแข็งแรงอยู่เสมอนะคะ สำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ